ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิสุทธิ์ศักดิ์ Channel เอ้ย พี เจ Review อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Deck Profile Nova เกรปเปอร์ นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ Standard นะครับ อันนี้เป็น Premium นะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ เรื่องวันที่เกรดศูนย์ก่อนเลยนะครับ เกรดศูนย์ตัวเริ่มเราใส่เป็นไอ้นี่นะครับ ไอตัวเริ่มตัวใหม่ของ Nova นะ สายของคามูเล่นนะ ผมจัดสายคามุยนะ ไม่ใช่สายนั่นไอ้เด็กนั้นนะนะชื่อ Battle Riser นะครับแต่ก่อนตัวนี้เป็น Stand Trigger นะทุกคน โอเค Battle Riser มาแล้วหนึ่ง อันนี้ผมใส่เป็นตัวเริ่มเป็น Battle Riser นะ ต่อไปเป็นครีนะครับ ครีใส่เป็น Signing Ready ครีเราใส่ไปแค่สี่พอ ต่อมาเป็น draw draw ผมใส่สองแบบเช่นกันครับ draw ธรรมดาก่อนเลย Tree Matic นะครับ Tree Matic อะไรสักอย่างสองใบ แล้วก็ draw พี จี เป็น Twist Blade Twin Blader Twin Blader สองใบ แต่ก่อนผมอธิบายก่อนนะ ตอนแรกตัวนี้เป็นเกรดหนึ่งนะครับทุกคน แล้วเป็น พี จี เหมือนกันด้วย ต่อมาเป็น Heal Trigger Wall Boy นะครับผม สี่ใบงั้นจับเป็นพรีเมียมนะ ผมใส่อันนี้มาเพิ่ม เออเป็น Front Trigger นะ ผมใส่สองแบบนะทุกคน แบบแรกเราใส่เป็นอันนี้ก่อนเลย Cannon Ball นะครับ Cannon Ball ใส่สอง ต่อมาเป็น Turbo Riser ใส่สอง โอเคครับ Trigger ก็จะมีสี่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 นะครับ อย่างละสี่นะ โอเค มาต่อกันที่เกรดหนึ่งนะครับผม มาต่อกันที่เกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งใบแรกผมใส่เป็น Extreme Battle Riser ตัวนี้นะ ตัวต่อมาเป็น พี จี นะครับ พี จี ของภาค G สองใบ ตัวเรียกว่า พี จี ภาค G แล้วกันเนาะ ไม่อยากชื่อเรียกชื่อเต็มเขา จะเสียเวลา ต่อมาเป็น Riser Custom นะครับ สองใบ อันนี้สาย Riser ล้วนนะ ตัวต่อมาเป็น Tran Riser Tran Riser สองใบ ตัวต่อมาเป็น Jet Riser อันนี้สองใบเหมือนกันครับ ตัวต่อมาเป็น Red Army Guy หนึ่งใบ ต่อมาเป็นไอ้ Jet Riser เหมือนกัน อันนี้ใส่สองเนาะ อันนี้ใส่สี่เท่าที่ Jet Riser ผมใส่สี่ใส่ของภาค G แล้วก็ภาค V แล้วสองนะ ต่อมาเป็น Cannon Ball Riser Cannon Ball Riser มันเป็นเปลี่ยนศูนย์ไม่รู้วะโอเคครับ เกรดหนึ่งก็หมดแค่นี้นะครับผม โอเค มาต่อกันที่เกรดสองกันเลยนะ มาต่อกันที่เกรดสองนะครับผม เกรดสองต่อไปแรกเราใส่เป็นไอ้นี่ก่อนเลย Ultimate Riser นะครับ อันนี้เป็น Legion นะ โอเค ใส่ใส่สองใบ ต่อมาเป็นไอ้นี่เป็นจริงๆมันมีคู่ปะไม่ใส่สองใบไว้ใส่ใบเดียว Tran Riser นะครับหนึ่งใบ แล้วก็เอ้ยใส่สองไม่ใช่ใส่หนึ่งไอ้ผมใส่สองไม่ผิดโทษที ต่อมานะครับโอ้ไม่ไม่พลาดแล้วนะ โอเค ต่อมาเป็น มาซูราโอไรเซอร์นะครับ มาซูราโอไรเซอร์หนึ่งใบต่อมาเป็น Dead Army Ready นะครับ อันนี้ใส่สองใบเพราะว่าพื้นที่ไม่พอต่อมาเราใส่เป็นไอ้นี่นะครับ Burst Riser อันนี้ใส่สองเหมือนกันนะต่อมาเป็น High Power Riser Custom อันนี้ใส่สามไปเลยนะครับมีแค่สามใบในเด็กอะในตุกติดตัวอยู่มีสามใบ มาต่อกันที่เกรดสามไปเลยนะครับผม มาต่อกันที่เกรดสามนะครับผม เกรดสามใบเราใส่เป็นไอ้นี่ก่อนนะ Ultimate Riser Mega Flare นะครับ อันนี้ใส่สองเหมือนกันนะ เพราะว่าคนจะมีสองใบ อย่างละสองไปเลย ฟลอยทั้งสองใบ เน้นกลุ่มไว้ก่อน แล้วต่อมาเป็น Extreme Ship Battle Victor นะครับอันนี้วิสายวิผสมวิเตอร์นะทุกคนขอโทษที ผัดหนึ่งใบมาเป็น Extreme Battler Victor หนึ่งใบต่อมาเป็น Artura Kaiser นะครับสองใบต่อมาเป็นไอ้นี่ For Male Format Perfect โอ้ ตัวดี Perfect Riser นะครับ ใส่สองใบ โอเคครับ เกรดสูเอ้ย เกรดสามหมดแค่นี้ครับ มาต่อกันที่ G Unit นะครับ อ่าเรามาต่อกันที่ G Unit นะครับ แล้วผมจะใส่ไอ้ Emergency Gift Protect ไปด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ Protect ก่อน ไม่ใช่อะไรวะ เอาใช่ Excel ก่อนสองใบ Emergency Emergency Gift Excel นะครับสามใบ ไอ้สองใบดิผู้ผิด ก็มาเป็น อ่า G Guardian แบบแบบเดียวสามใบเลย ต่อมาเป็น ดาวเคราะห์ยักษ์ สุดสวรรค์ หนึ่งใบ ไม่อยากอ่านที่เต็มเลข ต่อมาเป็น แบทเท โอไคเซอร์ วิทเทป อ่านมาไม่รู้สองใบ ต่อมาเป็นไอ้นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวพื้นฐานนะที่ผมเห็นหลายๆคนใส่กัน เทพสงครามอาชูราไคเซอร์ ส่วนอาชูราผสมอะไรไง อันนี้ใส่สี่ ตัวต่อมาเป็น Battle Kaiser Victor นะครับผม โอเคสอง โอเคครับสำหรับ เด็กโนวาเราก็จะใส่ประมาณนี้ครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ